คุณเคยสงสัยกันไหมครับว่ากว่าที่ Flash Express จะมาเป็น startup ระดับยูนิคอร์นเนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้าง และเจ้าของของ Flash Express คือใคร จะต้องล้มลุกคลุกคลานมาแล้วกี่ครั้งกว่าจะประสบความสำเร็จ เรามาหาคำตอบจากคลิปนี้กันได้เลยครับ Interest Pro ระบบเจาะกลุ่มเป้าหมาย Facebook อัตโนมัติ ที่จะช่วยแสดงความสนใจที่ Facebook ซ่อนอยู่และหากลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงสำหรับธุรกิจของคุณ โดยใช้ API ของ Facebook ในการค้นหา ช่วยลดต้นทุนค่าโฆษณามากกว่า 30% และเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจของคุณ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.interestpro.co เส้นทางชีวิตที่ไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เพราะว่ากว่าจะมาเป็น Flash Express ได้ คุณคมสันลี CEO ของ Flash Express จะต้องผ่านอุปสรรคต่างๆ มามากมาย คุณคมสันเกิดในครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างยากจน เกิดที่จังหวัดเชียงราย ดอยวาวี และมีโอกาสที่จะได้ไปเรียนหนังสือในเมือง เมื่ออายุ 19 ปี คุณคมสันได้เริ่มทำธุรกิจค้าขายเล็กๆ น้อยๆ พร้อมกับความสามารถทางด้านภาษาจีน ที่รับสอนให้กับเด็กๆ ทำให้มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนหลักหมื่นบาท ดูเหมือนว่าชีวิตของคุณคมสันจะโชคดี แต่ก็ไม่เสมอไปครับ มีอยู่ครั้งหนึ่ง คุณคมสันได้ทำธุรกิจและประสบปัญหา ในเรื่องของการที่โดนขนส่งเจ้าหนึ่งในจีน ไม่ยอมทำตามข้อตกลงที่ได้ตกลงกันไว้ ในเรื่องของการขนส่งสินค้า จนทำให้ไม่ได้ร่วมมือทำธุรกิจด้วยกันต่อ และจากปัญหาในครั้งนั้น ก็เป็นจุดต้นกำเนิดที่เกิดเป็น Flash Express ขึ้นมา โดยที่คุณคมสันได้ทุ่มแบบสุดตัวไปกับการสร้างธุรกิจ โดยที่ขายบ้าน ขายรถ เพื่อนำเงินก้อนมาลงทุนกับ Flash Express จนเกิดเป็น startup ระดับยูนิคอร์นเจ้าแรกในประเทศไทย ด้วยความที่คุณคมสันเป็นคนที่เรียนรู้สิ่งต่างๆ และหาข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจที่ตนเองกำลังจะทำ จึงทำให้ทราบถึงจุดอ่อนของคู่แข่งเป็นอย่างดี เรียกได้ว่าคุณคมสันได้มองเห็นจุดอ่อน และนำจุดอ่อนตรงนั้นมาปรับเปลี่ยนเป็นจุดแข็งของตัวเอง จนทำให้ Flash Express สามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด และจุดเด่นของ Flash Express ก็คือการจัดส่งที่รวดเร็วอีกด้วย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา Marketing in Secret ผู้ให้บริการด้านการตลาดออนไลน์ มีทั้งบริการดูแลเพจ Facebook ยิงโฆษณา Facebook บริการสร้างเว็บไซต์รวมถึงเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์หลากหลายชนิด สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.marketinginsecret.com หรือที่ Line @marketinginsecret ในมุมมองของแอดมินเอง มองว่าคุณคมสันเป็นต้นแบบให้เราเริ่มต้นที่จะทำธุรกิจ ประยุกต์ใช้ความสามารถที่มีกับการเริ่มต้นทำธุรกิจที่เรามองเห็นโอกาสที่อยู่ในปัญหา และสามารถแก้ไขมันได้เป็นอย่างดี อีกทั้งเรายังได้ข้อคิดมากมายจากการได้ฟังเรื่องราวชีวิตของคุณคมสัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความอดทนในการทำธุรกิจหรือสิ่งต่างๆ การวิเคราะห์คู่แข่ง ประเมินธุรกิจ การพลิกแพลงการทำงาน และกลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเอง หรือทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ได้ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน แอดมินจึงขอยกให้คุณคมสันเป็นสุดยอดตัวอย่างให้เราได้ศึกษาและนำแนวคิดหลักการทำงานที่คุณคมสันได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆ นำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับตัวเรา เชื่อได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคมสันพูด มันช่วยจุดประกายอะไรบางอย่างให้กับเราได้แน่นอนครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ